ครับจากทางประชาชนนะครับที่ไปร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่ต้องให้เขาเรียกคำชมเลยก็คือทางจิตอาสาที่คอยบริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ
อืม
เราไปติดตามบทบาทหน้าที่ของเขากันครับ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับนับแสนเนี่ยได้หลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเข้ามาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุณวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง เจ้าหน้าที่จิตอาสานะครับได้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการช่วยขออภัยครับ ในการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชน สร้างความประทับใจยิ่งนัก ติดตามได้จากรายงานครับ
ภาพของเจ้าหน้าที่จิตอาสาจังหวัดอุบลราชธานีที่ประจำจุดต่างๆที่ได้ดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะณวัดมหาวนารามพระอารามหลวงจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพการเข็นรถวีลแชร์อำนวยความสะดวกรับส่งผู้สูงอายุนับเป็นภาพที่ประชาชนพุทธศาสนิกชนได้เห็นแล้วมีความประทับใจปลาบปลื้มใจยิ่งนักซึ่งเจ้าหน้าที่จิตอาสาเหล่านี้ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจเป็นจิตสาธารณะนับเป็นการบูรณาการความร่วมมือร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวจากทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดูแลช่วยเหลือประชาชนจากทั่วทั้งสารทิศทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านกับอานิสงส์ที่แสนยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับได้ร้อยดวงใจกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาร่วมสักการะรวมถึงคณะสงฆ์ต่างๆนะครับที่จะมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับทั้งในประเทศไทยเองทั้งในภาคอีสานแล้วก็มีพี่น้องเพื่อนบ้านทั้งสปป.ลาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสุภสิทธิ์ กอเจริญยศนะครับท่านได้มีการแต่งตั้งนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสมเพชรสร้อยศักดิ์คูนะครับ เป็นประธานหัวหน้าคณะทำงานนะครับในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนเข้ากราบสักการะนะครับซึ่งก็ได้มีการวางกำลังของจิตอาสานะครับทั้งจิตอาสา 904 นะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับแล้วก็จิตอาสาภาคประชาชนนะครับรวมถึงจิตอาสาที่เป็นน้องๆนักเรียนทุนที่อยากมาบำเพ็ญประโยชน์ในส่วนนี้นะครับได้มีการวางแผนในการที่จะอำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดรับพี่น้องประชาชนจากจังหวัดต่างๆจุดพักคอยนะครับซึ่งเราได้เตรียมไว้ทั้งหมด4จุดด้วยกันได้มีการวางกำลังของจิตอาสาในส่วนที่เป็นจุดคัดกรองจุดที่เป็นจุดพักคอยที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนในการจัดระเบียบในการอำนวยความสะดวกนะครับจุดที่จะรับดอกไม้จุดที่จะดูแลพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุผู้ที่พิการเราก็จะอำนวยความสะดวกนะครับท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นลมอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะมีให้บริการในเรื่องของรถวีลแชร์นะครับจากโรงพยาบาลสนามจากส่วนราชการต่างๆที่เข้ามาดูแล ซึ่งเรื่องของจิตอาสานั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่จิตอาสาที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ ยังมีจิตอาสาที่เป็นข้าราชการที่มาร่วมอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับที่อยู่ในพื้นที่ นอกจากนี้ก็ยังมีจิตอาสาที่อยากมาบำเพ็ญประโยชน์อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อตามปณิธานของในหลวงของเรานะครับเรียกว่าเป็นการร้อยดวงใจนะครับของพี่น้องประชาชนในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนที่จะมากราบสักการะครับ
การได้ทำความดีในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งใน4จังหวัดของประเทศไทย ที่ได้รับโอกาสอันดีงาม ที่พุทธศาสนิกชนจะได้สักการบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งถือเป็นมงคลชีวิต อันจะนำพาวาสนาให้รุ่งเรือง ที่ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศอินเดีย พร้อมทั้งบุญพาวาสนาส่งให้ได้พบเจอกับน้ำใจ ความช่วยเหลืออันงดงามจากจิตอาสาที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็มาเจอน้องๆทางนี้ที่ดีที่บริการดีแล้วก็ใส่ใจต้องถามว่าจะลงตรงไหนบอกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะกลับไปส่งที่เดิม <laughs> ดีใจจังค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของเราที่จริงที่มาทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอบุญจริง ๆ มาเจอน้องเขาจิตอาสา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ที่พาเราเข้ามาตรงนี้ค่ะ
นี่คือบุญนะนี่ไม่ต้องชอชาติหน้าเลยนะ
ด้วยพลังแห่งจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นับได้ว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ แม้เราไม่เกิดทันเห็นพระพุทธเจ้า แต่การที่เราได้ร่วมทำความดี ช่วยเหลือประชาชนผู้เป็นพุทธมามกะ ประหนึ่งเราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นเมื่อยังมีพระชนชีพนั่นเอง ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี